ละครเรื่องพรมแดนหัวใจค่ะทางช่องเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็คงเร็วๆนี้ได้ชมกัน แล้วก็ฝากสาวๆที่ใครยังไม่ได้ติดนวด
อ่า
ให้มาติดนวดกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรที่ยากเลย
ค่ะ
นะคะ ต้องเป็นของที่คู่กัน ก็คือทั้งแชมพูคู่ครีมนวดแล้วก็เปิดเปิดเพลงไปด้วย
ถูกต้อง
จะทำให้เรามีความสุขในการสระผมมากยิ่งขึ้น
จริง คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนวดทิ้งทิ้งไว้ก็ได้แต่การนวดเนี่ยมันจะทำให้ครีมนวดหรือทรีทเมนต์มันซึมซาบเข้าเส้นผมได้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ และจริงๆทำได้แทบทุกวันเลยนะคะถ้าเป็นครีมนวด
อืม
ถ้าทรีทเมนต์อาจจะเว้นเอ่ออาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละสองครั้งก็คือแล้วแต่เส้นผมของแต่ละคน
ค่ะ
ก็เราเราตอบโจทย์ให้สำหรับใครที่เอ่ออยากจะทำเองดูแลตัวเองได้ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะนี่คือผลงานนะคะของแพนเค้กและพอสนะคะ
ครับ ครับผมตอนนี้ถ่ายละครอยู่นะฮะเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายครับผมฮะโอ้โหรู้หมดเลยละครเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะครับผมก็พอใกล้
ค่ะ
on air แล้วยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากไว้สำหรับซันซิลด้วยนะครับผมนะฮะก็แชมพูกับครีมนวดนะฮะอย่าแยกกันเลยนะ
ค่ะ
เนาะ
ถ้าเราเป็นคู่นะจริงๆแล้วผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ
จริงค่ะ
เพราะว่าอย่างผมเนี่ยต้องต้องต้องเจอแบบว่าเจอพวกแว็กซ์เจออะไรอย่างนี้ทุกวันนะฮะก็ต้องใช้นวดบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ถูก และเราได้เรียนรู้มาว่าคนผู้ชายส่วนใหญ่นะคะของคนไทยเนี่ยจะมีเส้นผมที่ใหญ่ด้วยเวลาเส้นผมใหญ่เออเส้นใหญ่ผมเนี่ยสระผมปุ๊บผมมันยิ่งแห้งและยิ่งดูกระด้างดังนั้นเนี่ย
ถูกต้อง อืม ถูกต้องครับผม
การนวดผมไปด้วยหลังสระผมเสร็จมันจะตอบโจทย์ทำให้ผมเราดีขึ้นได้ใช่ไหมคะ
นี่ไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆกลับไปบ้านนะเปิดเพลงไปด้วยนวดไปด้วยจะได้ไม่น่าเบื่อไง
อ่ะ ถู
อ่า
กอันอันนี้คือเรื่องของผลงานนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดมีสิ่งหนึ่งที่อยากถามทั้งคู่เลยค่ะว่าวันนี้ได้มาที่มอ
ครับผม ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างแล้วอยากจะบอกอะไรกับน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้บ้างคะ
ครับผมก็ก็ดีใจมากๆนะครับวันนี้ทุกคนมานะครับผมน่ารักมากครับตบมือตัวเองหน่อยเนาะอ่า
โอ้ เดี๋ยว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 จ้องหน้าพี่พอจนมืออ่อนแรงใช่ไหม
เออยกมือตัวเองแทบไม่ขึ้นเลย
คือที่ไม่ได้ตกเพราะอะไรรู้ไหมคุณดูกล้องสิจะเอามือไหนมาตกพักกล้องแป๊บนึงแล้วตบมือให้กับพอสหน่อยค่ะ
อ่า
อ่ะเมื่อกี้ความรู้สึกของพี่พอสนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆแพนก็มีโอกาสได้มาที่นี่หลายๆครั้งนะคะ
แค่
แล้วก็ได้เจอน้องๆคุ้นหน้าบ้างไม่คุ้นบ้าง แต่ว่าน้องๆก็รักเออจะน่ารักแบบนี้เสมอเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากที่ที่เอ่อเปิดโอกาสแล้วก็ให้การต้อนรับแพนกับพอชแล้วก็ซันซิลอย่างดีนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มอทุกๆคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอามาเสียงตบมือให้กับแพนเค้กด้วยค่ะ
เย้
แต่ยังไม่หมดนะคะวันนี้เนี่ยเราต้องขอขอบคุณ